พรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาว่าด้วย การ บรรจุแต่งตั้ง ในมาตราที่ห้าสิบสามนะครับผู้ที่มีอำนาจสั่งบรรจุแต่งตั้งนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ ทุกตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษหรือคศห้านะครับ อนุมัติโดยกคศ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของส่วนราชการเป็นผู้สั่งบรรจุแต่งตั้งนะครับ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของส่วนราชการก็คือเลขาธิการกปทครับ ปัจจุบันคือท่าน อัมพรพินะสา ให้รัฐมนตรี เจ้าสังกัดเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อกราบบังคมทูลครับ พระมหากษัตริย์ทรงกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง สองนะครับ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ และเชี่ยวชาญ นะครับ ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งก็คือเลขาธิการกปท นะครับ โดยอนุมัติ กคศเป็นผู้อนุมัตินะครับ ต่อไปนะครับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครับรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษาศึกษานิเทศบุคลากรทางการศึกษาอื่นใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับที่มีวิทยาฐานะชำนาญการ นะครับชำนาญการพิเศษ และก็เชี่ยวชาญนะครับ ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุแต่งตั้งคือศึกษาธิการจังหวัดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด นะครับ ต่อไปนะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ตำแหน่งครู และบุคลากร ทางการศึกษาอื่นในสถานศึกษาที่ยังไม่มีวิทยาฐานะนะครับการสั่งบรรจุแต่งตั้ง ครับก็เป็นอำนาจของศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ผู้ที่เห็นชอบก็คือคณะกรรมการนะครับ การศึกษา คณะกรรมการ ศึกษาธิการจังหวัดนะครับ การบรรจุและการแต่งตั้งข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งไม่ได้อยู่ในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ให้ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของส่วนราชการผู้นั้น ที่ผู้นั้นสังกัดอยู่นะครับเป็นผู้ที่มีอำนาจสั่งบรรจุและ แต่งตั้งนะครับโดยอนุมัตินะครับคือกคศหรือกกสที่กคสมอบหมาย เว้นแต่ตำแหน่งซึ่งมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษนะครับเพราะว่าเชี่ยวชาญพิเศษ คนที่สั่งบรรจุก็คือตามวรรคหนึ่งนะ ตามวรรคหนึ่ง ครับ ก็เป็นบทความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็ ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ